สวัสดีครับวันที่สี่ของภารกิจ ดันพื้น ยี่สิบห้า ครั้ง ยี่สิบห้า วันต่อเนื่องและ ยี่สิบห้า เงื่อน วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ เงื่อนเบาๆแล้วกันนะครับ เงื่อนนี้ภาษาไทยว่าปมตาไก่ นะครับ ภาษาอังกฤษ overhand knot นะครับ วิธีการผูก ง่ายๆครับ นะครับผูกลักษณะนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเงื่อนนี้เป็นเงื่อนที่มีประโยชน์นะครับ เงื่อนนี้อยู่ในกลุ่มของ stopper knot นะครับ การผูกจะให้ผูก อยู่ที่ ส่วนปลายของเชือก นะครับโดยนับจากปลายมาประมาณหนึ่งฟุตนะครับผูกในลักษณะนี้ ประโยชน์ของมันในการ stopper ที่บอกว่า stopper คืออะไรครับ นี่ ตัวอย่างนะครับ ท่านมีอุปกรณ์อยู่หนึ่งชิ้นนะครับ ลักษณะนี้ ถ้าท่านไม่มีเงื่อน stopper มีโอกาสที่ เชือกจะหลุดจากอุปกรณ์ได้ลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าท่านมีตัว stopper ผูกไว้ที่ปลายเชือกนะครับ บังเอิญบังเอิญ หลุดมือไปยังไงก็ยังติดปมอยู่ นะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง ของเงื่อนปมตาไก่หรือ stopper ก็จะมีชื่อหนึ่งว่า overhand knot นะครับซึ่งเป็นเงื่อน ในกลุ่มของ safety knot เรียกว่าเป็นเงื่อน backup นะครับ จะผูกไว้ที่ ต่อจากเงื่อนเชือกหลักลักษณะนี้ นะครับ ต้องให้ชิดเลยนะครับจะเสริมความแข็งแรงของเชือกหลักได้ นะครับแต่ถ้าผูกอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะมีโอกาสที่จะเชือกรูดได้นะครับโอเค ภารกิจ ยี่สิบห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง สอง สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ป้องกันสุภัยวินัย มันฝึก สำหรับการแก้ เชือกเงื่อนตัวนี้นะครับก็คือแทงออกรูเดิมนะครับลักษณะนี้ แล้วพรุ่งนี้พบกันครับ